สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของคนลัคนาราศีเมษนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับก็ให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับเพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับคนลัคนาราศีเมษดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้โดยภาพรวมแล้วนะครับท่านยังมีโชคลาภแล้วก็มีความสำเร็จเนี่ยเข้ามาอยู่นะครับโดยเฉพาะโชคจากแดนไกลนะครับโชคจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือบางท่านเนี่ยก็จะได้รับโชคบางอย่างอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเดือนนี้นะครับถึงท่านจะมีโชคนะครับแต่ใจคอและอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของท่านเนี่ยดูไม่ค่อยเป็นปกติมากนักนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่นะครับท่านจะใจคอไม่ค่อยเข้มแข็งนะครับคล้อยตามคนอื่นได้ง่ายนะครับหรือท่านเนี่ยดูไม่ค่อยมีความมั่นคงทางจิตใจมากนักนะครับจะทำอะไรหรือจะคิดอะไรเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาคนอื่นมากนะครับส่วนในช่วงของวันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบนะครับท่านอาจจะมีการเดินทางไกลนะครับหรือมีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยนในชีวิตมากกว่าปกตินะครับและให้ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยไว้ด้วยนะครับและในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับท่านจะต้องระวังมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบุตรหรือลูกน้องบริวารเข้ามานะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นนะครับถือว่ายังเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับการงานยังยังมีโชคแล้วก็มีความสำเร็จนะครับแต่จะต้องสร้างความมั่นคงทางการงานแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับจะหวังก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเนี่ยไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับการงานใดๆที่จะต้องมีการตกลงกันเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับหรือมีการตกลงสัญญากับคู่ค้าคู่ธุรกิจใดๆนะครับในเดือนนี้เนี่ยขอให้ระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าจะมีปัญหากันได้ง่ายนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับให้ท่านระวังมีปัญหากับลูกน้องและบริวารในที่ทำงานอีกด้วยนะครับสุดท้ายคือเรื่องของงานเสริมและงานอดิเรกนะครับที่ไม่ค่อยจะดีนักในเดือนนี้นะครับอาจจะมีปัญหาเข้ามาทำให้เกิดความเครียดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นนะครับเดือนนี้เนี่ยการเงินจะติดขัดนะครับได้มาทีละเป็นก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็จะต้องออกแรงเหนื่อยมากถึงจะได้เข้ามานะครับหากท่านอยากจะมีโชคทางการเงินที่มากขึ้นนะครับท่านอาจจะต้องหาเงินจากแดนไกลนะครับเช่นทำธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับหรือหารายได้จากคนต่างชาตินะครับในคนลัคนาราศีเมษบางคนที่สั่งสมบุญมาดีนะครับท่านอาจจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีเวลาเนี่ยก็ลองไปกราบไหว้พระขอพรดูนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นนะครับช่วงเวลาที่ทุกอย่างในครอบครัวจะดูสงบแล้วก็เป็นไปได้ค่อนข้างดีนะครับจะเป็นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบหกถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ช่วงของวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับหรือเมื่อแก้ปัญหาให้ผ่านไปได้นะครับก็จะมีโชคติดตามมาเองนะครับ ส่วนช่วงที่เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือมีความกดดันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับจะเป็นช่วงของวันที่หกถึงวันที่แปดนะครับวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบห้านะครับแล้วก็วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับและอาจจะต้องใช้สติเพิ่มให้มากขึ้นนะครับในการรับมือกับปัญหานะครับแล้วท่านเนี่ยก็จะผ่านปัญหาทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีเองนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะครับถือว่าไม่ค่อยที่จะสดใสเท่าไหร่นักนะครับระหว่างคนรักคู่ครองนะครับมีจิตใจที่ไม่มั่นคงนะครับหรือเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับและมีเรื่องขัดแย้งกับคนลัคนาราศีเมษอยู่บ่อยๆนะครับ หรือบางทีเนี่ยคนลัคนาราศีเมษเนี่ยอาจจะยอมคนรักมากจนเกินไปนะครับจนเสียหายได้ก็มีนะครับท่านจะต้องใช้สติในการรับมือนะครับและปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเองนะครับสำหรับคนโสดนะครับเดือนนี้ไม่ค่อยแนะนำให้คบหากับใครนะครับยกเว้นช่วงจังหวะเล็กๆต้นเดือนในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามพฤศจิกายนนะครับที่ยังพอเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาได้อยู่นะครับแต่ช่วงเวลาอื่นนอกเหนือจากนั้นนะครับจะไม่ค่อยดีนะครับจะได้เจอแต่คนที่เข้ากันไม่ค่อยได้นะครับหรือได้คนที่ไม่ค่อยจะเป็นที่ถูกอกถูกใจมากนักนะครับหรือมีเหตุจำเป็นบางอย่างนะครับที่ทำให้ไม่สามารถคบกันได้โดยสะดวกนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนลัคนาราศีเมษนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำที่สูงขึ้นนะครับท่านจำเป็นจะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านเนี่ยมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับท่านถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำสูงที่สุดนะครับและถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ